Google Ads คือทางลัดของ SEO และ AEO คุณเชื่อหรือไม่ เราทำ SEO กับเว็บไซต์ เพื่อหวังให้เว็บเรามีคุณภาพและติดอันดับต้นๆ เพื่อที่จะให้ Google นำไปแสดงผลจากการค้นหา การทำ SEO ในระบบไม่จำเป็นต้องเสียเงินก็จริง แต่คุณจะต้องมีงบประมาณสำหรับการจ้างทีมในการทำ ซึ่งเท่าที่ทราบมาก็ต้องใช้งบประมาณจะค่อนข้างสูงเลยทีเดียว และที่สำคัญการทำ SEO นั้นต้องใช้เวลา ใครที่บอกว่าทำ SEO แล้วไม่ต้องรอ นั่นหมายความว่าในกระบวนการของเขานั้นมี Google Ads รวมอยู่ด้วย ผมพิสูจน์มาแล้ว ต่อให้เว็บไซต์ของคุณจะเก่าแก่ ย้อนอายุกลับไปสัก 10 ปี 20 ปี กระบวนการในการสร้างเว็บไซต์ตอนนั้นต่อให้ไม่มีการสร้างที่มีพื้นฐาน SEO เลยก็ตาม แต่ถ้าเมื่อใดคุณใช้ Google Ads เว็บไซต์ของคุณก็กลับมาติดอันดับได้ทั้งที่ไม่ได้ทำ SEO ไว้ตั้งแต่แรก AEO หรือ AI Search ก็เช่นกัน เพราะ AI เองก็เอาข้อมูลจากเว็บไซต์ที่ติดอันดับต้นๆ จากใน Google เอาไปแสดงผล Google Ads จึงเป็นทางลัดให้กับ AEO เช่นกัน และถ้าคุณจำเป็นจะต้องเลือกระหว่างงบประมาณที่จะใช้ไปกับการสร้าง SEO หรือ Google Ads ปกติส่วนใหญ่ผมจะแนะนำลูกค้า ให้เลือก Google Ads ก่อนเสมอ เพราะ SEO คุณทำเว็บไซต์คุณมีประสิทธิภาพติดอันดับต้นๆ แต่อย่าลืมคุณยังไม่ได้เริ่มโฆษณาเลย แต่ Google Ads นอกจากจะทำให้เว็บไซต์ของคุณนั้นติดอันดับขึ้นมาแล้ว คุณยังได้โฆษณา สร้างแบรนด์ awareness สร้างโอกาสในการขายควบคู่ไปด้วยกันอีกด้วย ที่ KP เรามีวัตถุประสงค์หลัก ที่จะต้องการให้ผู้ประกอบการหรือเจ้าของกิจการ ได้มี Google Ads ไว้ใช้ได้เองในยุคปัจจุบัน ถือว่าค่อนข้างสำคัญมาก และเราก็รู้อีกว่าผู้ประกอบการหรือเจ้าของกิจการต่างๆ นั้นไม่ได้มีเวลาที่จะไปเสียเวลากับการนั่งเรียน เรียนเสร็จก็ต้องมาหาเวลาเพื่อที่จะมานั่งทำเองอีก เพราะฉะนั้นที่ KP เราจึงเสนอที่จะทำให้ทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นจนจบกระบวนการและที่สำคัญ เรามีการส่งมอบงานแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด 100% งานทุกอย่างที่เราเป็นคนสร้างขึ้น หลังจบสัญญาเราจะส่งมอบให้กับผู้ว่าจ้างแบบ 100% โดยที่เราจะไม่ถือครองบัญชีไว้เลย แถมก่อนส่งมอบงาน เรายังสอนวิธีการใช้งานให้กับท่านไว้เพื่อใช้งานต่อได้ในทันทีอีกด้วย สำหรับท่านผู้ประกอบการที่ไม่สะดวกที่จะดูแลเองต่อทาง KP เราก็มีบริการนะครับ เรารับดูแลแบบต่อเนื่อง โดยคิดค่าใช้จ่ายรายเดือน ซึ่งค่าใช้จ่ายถูกกว่าค่าแรงขั้นต่ำอีกครับ ลองติดต่อสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่เราดู ทางเรารับปรึกษาฟรี ทำให้ครบจบที่เราครับ KP Marketing Ad